สวัสดีครับพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่สิมาคุยกันเรื่องพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลนะครับ เป็นการเรียนรู้สมุนไพรไปพร้อมกันกับพี่กับน้องนะครับ มื้อนี้นะพี่น้อง สิพาพี่น้องมารู้จักกับวัชพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางยาหลายนะครับ ใช้ได้ประโยชน์เทิงราก เทิงใบ เทิงเมล็ด เทิงหน่วย เทิงทั้งหา ทั้งต้น พี่น้อง สิเป็นพืชสมุนไพรแนวใดนั้น ตามเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พืชสมุนไพรที่สิพาพี่น้องมาทำความรู้จักก็คือนี่พี่น้องนะครับ ก่อนอื่นที่เข้าไปเบิ่งสาระอันเป็นประโยชน์ข้างใน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้สร้างช่องใหม่นะครับ กดกระดิ่งนำพี่น้อง จั่งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปผู้ข้านะครับ เมื่อพี่น้องกดแล้วขอบคุณครับผมนะครับ มาเบิ่งพืชสมุนไพรที่สิพาพี่น้องมารู้จักนะครับ ก็คือสมุนไพรชุมเห็ดไทยนะครับ นี่พี่น้อง จ่งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> บ่อยากหลกออก บ่อยากถอนถิ่มพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาหลายนะครับ จัดอยู่ในวงถั่วพี่น้อง นะ ชุมเห็ดไทยนะครับ ชื่อต่างๆ ของเพิ่นกะพรมดาน พรมดานนะครับ พลาดานนะครับ หญ้าลึกลืน หญ้าลักลืนนะครับ เล็บหมื่นน้อย ชุมเห็ดควายนะครับ ชุมเห็ดนา พี่น้อง จังสี่พี่น้อง นะ เป็นไม้พุ่มขนาดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มีอายุปีหนึ่งนะครับ มีความสูงได้เต็มที่ก็บ่น่าสิเกินเมตรครึ่งหรือเมตร 50 เซนนะครับ ลำต้นสีเขียวอมน้ำตาลพี่น้อง นี่ต้นนี้ต้นน้อยอยู่ เป็นต้นน้อย แต่กิ่งก้านสาขาดีพี่น้อง แต่ว่าลักษณะพิเศษของเราก็ เรามีกลิ่นฉุนๆ เด้อพี่น้องเด้อ มีกลิ่นออกฉุนๆ จักหน่อยนะครับ เป็น ไม้พุ่มขนาดน้อยๆ นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ ฤดูกาลนี้หัวแต่เกิดใหม่ บ่ทันมีหน่วย บ่ทันมีดอกนะครับ ลักษณะใบนะครับ เป็นใบประกอบแบบขนนกพี่น้องนี่ ใบประกอบแบบขนนกนะครับ ใบย่อยนี่เป็นคู่เด้อพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นคู่ คันเป็นใบเดียวก็สิเป็นจั่งซี้ นี่เป็นใบคู่นะครับ ปลายคู่เอิ้นนะครับ เป็นใบประกอบแบบขนนกนะครับ มี เขาเอิ้นมีตุ่มรองน้ำหม่องจอดกัน หมายถึงจั่งซี้พี่น้อง นี่ เขาเอิ้นตุ่มรองน้ำ นี่ ตุ่มรองน้ำ หม่องใบจอดกันนะครับ สำหรับกักน้ำพะนะ เอาตามลักษณะภาษาพฤกษศาสตร์พี่น้อง มีตุ่มรองน้ำหนึ่งคู่ เบิ่งใบชัดๆ พี่น้อง ทุกสัดส่วนนะครับ บ่ว่าสิเป็นยอดอ่อน บ่ว่าสิเป็นใบอ่อน ก้านใบ รวมไปถึงเมล็ด เอ้ย รวมไปถึงผลเนาะพี่น้องเนาะ ฝักของลาวนี่มีขนปกคลุมนะครับ มีขนปกคลุมค่อนข้างสิหลายเติบนะครับ ลักษณะดอก ออกดอกเป็นช่อที่ซอกใบนะครับ ปลายกิ่ง หนึ่งช่อจะมีดอกย่อยอีกประมาณ 2 ถึง 4 ดอกนะครับ ดอกสีเหลืองเลยพี่น้อง ผลเป็นฝักยาวนะครับ ภายในมีเมล็ดจำนวนมาก 20 ถึง 30 เมล็ดต่อหนึ่งฝักพี่น้อง ประมาณนั้น เป็นฝักน้อยๆ ยาวๆ คล้ายๆ ผักเสี้ยน แต่ว่าใหญ่กว่านั้นนะครับ เบิ่งสรรพคุณทางยาของลาวพี่น้อง ถึงสิเป็นวัชพืช แต่ว่ามีสรรพคุณทางยาหลายหลายนะครับ สรรพคุณทางยานะครับ เมล็ดมีรสขม หวาน ชุ่ม เป็นยาเย็นพี่น้อง ออกฤทธิ์ต่อตับและไต ทำให้เลือดเย็นนะครับ เมล็ดบำรุงธาตุในร่างกายนะครับ เมล็ดนำไปคั่วชงเป็นชานะครับ ดื่มบำรุงประสาทนะครับ ใบและราก เป็นยาบำรุงประสาทเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นเมล็ดยังเป็นยาระงับประสาท ทำให้หลับสบายนะครับ แก้อาการหลับยากนะครับ เมล็ดเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ เป็นยาแก้กระษัยนะครับ ส่วนมากคนที่ใช้เพิ่นก็สิใช้เมล็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปคั่ว คั่วแล้วก็บดให้ละเอียดพี่น้อง เมล็ดนะครับยังช่วยรักษาความดันโลหิตให้ปกตินะครับ เป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับตานะครับ ตาฝ้า ตาฟาง ตาอักเสบ ตาแดง ตาแฉะต่างๆ นะครับพี่น้อง ทั้งต้นเป็นยาแก้หวัด เป็นยาแก้ไข้หวัดใหญ่นะครับ แก้ไข้มาลาเรีย นี่คือสรรพคุณทางยาของต้นชุมเห็ดไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้ ลักษณะยอดอ่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ สิขึ้นฮูปดอกกับฮูปหน่วยให้พี่น้องเบิ่ง กับเพื่อความเข้าใจนะครับ ส่วนมากสรรพคุณทางยาของลาวนี่ ส่วนมากที่นำไปใส่ก็คือใส่เมล็ดนะครับ เป็นสมุนไพรอันทรงคุณค่าที่เกิดขึ้นอยู่ทั่วไปพี่น้อง ตามข้างทาง ตามที่รกร้างว่างเปล่า ตามหัวไฮ่ปลายนา ตามฮั้วตามสวน เกิดขึ้นทั่วไปนะครับ หาง่ายแล้วก็เป็นยาที่เป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้องผมนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องมักวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนำ พี่น้องจั่งสิบ่ได้พลาดเป็นเวลาที่หมอยาฮากไม้ออกคลิปใหม่ จั่งจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้นำพี่น้องนะครับ สุดท้ายนี้อำลาพรากจากพี่น้องด้วยภาพของต้นชุมเห็ดไทยนะครับ พี่น้อง หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ พี่น้องครับ